อ่าสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว จะมาแนะนำวิธีการผูกผูกอ่าสายเข้าเข้า spool นี้แล้วกัน ว่าแบบว่าไม่ให้มัน ไม่ให้มันหลุดอะเนาะเผื่อแบบบางทีคันเบ็ดอะไรตกน้ำไปแล้วเราตีเกี่ยวขึ้นมา อย่างน้อยสายใน spool มันยังเกาะอยู่กับรอก เราจะได้กู้คืนมาได้ด้วยไปไปดูดีกว่าว่าผูกยังไง อ่ะนี่ครับเป็นการ คือผมได้สายมาใหม่เดี๋ยวว่าจะไป test ด้วยแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟัง ตัวนี้ เรียวโกะ พี อี หก นะ เล่น พี อี หก พอแล้ว ไม่ไหว แต่เขาว่าจมน้ำนะตัวนี้ อ่ะ เรา เอาสายมาก่อน จับมาสองเส้นนี้นะครับ เห็นไหมอืม จะเป็นคู่อย่างนี้ เอาสายนี้ ลอดมา กดลงไป ปึ๊บ ก็ทำเหมือนเดิมอีกรอบนะครับ อืม อืม แค่นี้เอง เห็นไหม เงื่อนตายปกติครับ ง่ายๆ เราจะได้แบบ เวลาคันเราตกน้ำจะได้กระชาก ขึ้นมาได้ อืม นะ อยู่แน่น แล้วก็ตัดไอ้นี่ออก อืม แค่นี้เอง ก็ กอสายปกติ อ่ะ เมื่อกี้ กอไปจะเต็มม้วนอยู่แล้ว สายไม่เท่ากัน เพิ่งสังเกตเห็นวิธีแก้นะครับ เวลาสายมันเข้าสปูลไม่เท่ากันนะก็คือไอ้ตัวเนี้ย ไปไหนละ นี่นี่ ตัวเนี้ย มันน้อยไป ถ้ามันกองข้างบนเราต้องใส่เพิ่มนะ กีมีแผ่นหนึ่งใช่ไหม มันก็ยัง บางไปก็เดี๋ยวเราใส่เพิ่ม ใส่เข้าไปในแกนเนี่ย เมื่อกี้มากองข้างบนเยอะเราก็ใส่เพิ่มไปเลย สองตัว แม่กอจะเสร็จอยู่แล้ว เพิ่งมาเห็น อืม อ่ะ ลองดู อ่ะ นี่ครับ ให้ดูสายในรอกก่อน นี่ มันต้อง มันต้องเท่ากันนี่แบบนี้นะ เห็นไหม เรียงพอดีสวยเลยเมื่อกี้ ลองเพิ่มอีกสองอัน อันเก่าเป็นสาม พี อี หก นะ นี่ต้องแบบนี้ กันอะไร กัน กันสายบ้วน เวลาเราเปิด เปิดหน้าลอกเนี้ยเราจะตี ถ้ามันกองอยู่ข้างบนเนี่ย สายมันจะอ้วกออกมา ปรึ๊ด ออกมาข้างนอกวุ่นวายอีก นี่เรียงให้เท่ากัน ตัวนี้ครับ โยโกะ แต่ยังไม่รีวิวนะ บอกเฉยๆ เป็นตัวจมน้ำนะ เขาว่าอย่างนี้ พี อี หก หน้าตัด ศูนย์จุดสี่สาม ทำระยะได้แน่นอนนะครับ แรงดึง ยี่สิบเจ็ดจุดสาม กิโล สามร้อย เมตร อ่ะ ก็เข้าไป ผมไม่ได้ลองเอ็นนะ เหลือ สี่ละสิบเมตรใช่ไหม หนึ่ง สาม สี่ เหลือประมาณห้า ห้าสิบเมตร แสดงว่าเรากอในรอบไป สองร้อยห้าสิบ เมตร ปลาวิ่งสบายๆครับ เดี๋ยวไปเทสก่อนว่าดีไหม ก็ประมาณนี้ครับ วิธีผูกเงื่อนกับ กับเรียงสายให้เท่ากันนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วย เดี๋ยวจะมารีวิวสายตัวนี้กัน หลังจาก ไปเทสแล้ว แล้วก็มาบอกเลยว่าสปินน่ะ ตกปลาบึกอ่ะ ควรใช้สายอะไรเนาะ ลองมาหลายอันแล้ว จะได้สรุปสักที เป็นคลิปหน้าละกัน ไว้เจอกัน